สวัสดีครับ พบกับ AE Inspector นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการเซนโทรพระรามเก้า กรุงเทพกรีฑานะครับ ก็อันนี้เรามาตรวจบ้านแบบ Leon นะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร เจ็ดสิบ ตารางวา นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นของ เอ พี เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าฟังก์ชันภายในบ้านเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าวันนี้ที่ผมมาตรวจบ้านวันนี้ ผมรู้สึกว่าผมชอบฟังก์ชันของตัวบ้านมาก แล้วก็ชอบพื้นที่รอบบ้าน เพราะว่าเขามีสเปซด้านหน้าใหญ่ ด้านข้างก็ใหญ่ระดับหนึ่งเลย ทำให้ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นบันไดของทีมเรานะครับ อาจจะบังนิดนึง ผมรู้สึกว่าสเปซรอบบ้านรอบตัวบ้านอะทำออกมาได้ดีแล้ว มันมีสเปซของการที่เป็นสวนอะทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับ ทางเข้าเขาจะมีอย่างนี้เลยเป็นชานด้านหน้าใหญ่อย่างนี้นะครับ ปูเป็นกระเบื้องสีเทาออกโมเดิร์นนิดนึง แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับ ซ้ายขวาเนี่ยพื้นที่ของสนามค่อนข้างที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่แล้วมันโล่งสบายนะครับ ส่วนงานต่างๆงานรั้วงานอะไรเนี่ยผมว่าเขาเก็บงานได้สะอาดสะอ้านมากๆเหมือนกัน ก็สามารถจอดรถได้สองคันนะครับ ในตัวบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร เป็นชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง เข้ามาในส่วนของชั้นหนึ่งก็จะเป็น living นะครับ ก็จะเป็นตัว L แบบนี้ แล้วก็จะมีบานหน้าต่างให้ใหญ่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ จุดหนึ่งที่เขาให้มาแล้วก็เหมือนกันหมดก็คือหน้าต่างที่นี่จะเป็นบาน fix ข้าง บาน fix คืออะไร บาน fix คือฝั่งหนึ่งนะครับ จะไม่สามารถเปิดได้แบบนี้ จะเปิดได้แค่ฝั่งเดียวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกบานเลยทั้งประตูและหน้าต่างนะครับ ให้มาเป็นแบบนี้ ฟังก์ชันข้างล่างเข้ามาเป็น living นะครับ อย่างนี้ แล้วก็จะมีห้องครัวอยู่ด้านนี้ ในส่วนของห้องครัวเนี่ย ก็จะให้มาเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้โล่งๆ ไม่มีลิ้นชัก ไม่มีหน้าบานด้านล่างให้ แล้วก็มีในส่วนของอ่างซิงค์ให้แบบนี้เลยนะครับ โอเค บันไดก็จะเป็นลักษณะนี้ตามมาตรฐาน ห้องเก็บของงานระบบไฟต่างๆ ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ประตูตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกไปยังที่จอดรถ ที่จอดรถก็จะจอดได้ประมาณสองคันด้วยกัน ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกับประตูทางเข้าที่จอดรถก็จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะใกล้กับห้องนอนที่สี่นะครับ ก็เป็นห้องนอนด้านล่างสามารถเข้ามาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เลย สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นของ American Standard ทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วห้องน้ำก็จะเป็นบานกระทุ้งแบบนี้ให้ ห้องนอนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค มีหน้าต่างสองบานให้แบบนี้เพื่อระบายอากาศ จุดเด่นของบ้านแบบ Leon แบบนี้ก็คือผมรู้สึกว่ามันมีห้องน้ำในตัวทุกห้องยกเว้นห้องนอนด้านล่างนะครับ ที่เขาจะต้องปรับให้ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำกลางด้วยก็คือคนข้างล่างหรือแขกมาใช้ได้ แล้วก็ ให้ห้องนอนออกมาใช้ร่วม แต่ว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะครับ บันไดก็จะให้มาแบบนี้ แล้วก็มีบานหน้าต่างใหญ่แบบนี้ให้นะครับ ข้างนอกที่เห็นเป็นซี่ๆอย่างนี้ก็เป็นระแนงนะครับ เป็นตัวของ facing facade ของบ้านเพื่อทำให้บ้านดูสวยงาม ขึ้นมาด้านบนนะครับ เดินขึ้นมาอย่างแรกก็จะมีพื้นที่ที่เป็น living แบบ private ส่วนตัวข้างบนสามารถทำเป็นห้อง living เล็กๆ หรือทำเป็นหิ้งพระ หรือจะเป็นโซนพักผ่อนก็แล้วแต่โซนทำงานได้เลย มีหน้าต่างให้หนึ่งบานแบบนี้ แต่ก็อย่างที่บอกครับห้อง ทุกห้องนะครับ หน้าต่างทุกบานประตูทุกบานจะเป็นบาน fix ข้างหนึ่งยกเว้นหน้าต่างที่เป็นบานกระทุ้งที่ดันออกไป ด้านซ้ายจะเป็น master bedroom นะครับ ห้องนอนใหญ่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนเล็กสองห้องไปนะครับ อย่างที่บอกครับที่นี่ห้องจะดูโปร่งโล่งสบายพื้นก็จะปูให้เป็นพื้นไม้ลักษณะแบบนี้เลย นะครับ หน้าต่างค่อนข้างเยอะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูไม่อึดอัดแล้วก็โปร่งโล่งสบาย ขึ้นนะครับ อากาศก็ค่อนข้างถ่ายเทได้ดีสะดวกมากๆเลย ห้องน้ำของ Master Bedroom ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ามา ก็จะเจอ อ่างล้างหน้ามีตู้ไม้อยู่ด้านล่างให้แบบนี้นะครับ ชักโครกก็เป็นแบบธรรมดาไม่ได้เป็น washlet มาให้ แล้วก็มี shower screen กั้นอาบน้ำให้อย่างนี้ในส่วนของห้องน้ำ Master Bedroom ฝักฝักบัวให้มาเป็น shower ปกติเลยนะครับ ไม่ได้เป็น rain shower แต่ห้องนี้จะมีความพิเศษคือมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นก็จะเป็นของ American Standard อย่างที่ผมพูดไป อย่างที่เราเห็นนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเห็นว่าห้องนอนเนี่ยมีหน้าต่างเยอะ มีประตูเยอะทำให้มันโล่งสบายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไป ด้านขวาจะเป็นห้องนอนสอง ด้านซ้ายจะเป็นห้องนอนสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองที่ใหญ่รองลงมาก่อน ห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องที่หันหน้าไปหาวิวสวนเต็มๆเลย มองตรงข้ามบ้านหลังนี้ค่อนข้างสวยเพราะว่า take วิวสวนเต็มๆนะครับ แล้วก็พื้นที่เนี่ยใหญ่ ใน Master Bedroom เนี่ยเราสามารถอยู่ได้หนึ่งครอบครัวสบายๆอยู่แล้ว แต่ในส่วนของห้องนอนสองเนี่ยผมว่าก็ยังสามารถอยู่ได้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ ก็คือสามารถอยู่ได้สองคนสบายๆ ไม่อึดอัดเลยนะครับ วิวก็จะ take วิวแบบนี้ แล้วก็เป็นห้องที่ค่อนข้างหน้ากว้าง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะไม่ได้มีอะไรนะครับ ให้มามาตรฐานมีอ่างล้างมือ ชักโครก แล้วก็มี shower ธรรมดาบานกระทุ้ง อันนี้ไม่มีฉากกั้นอาบน้ำหรือ shower screen ให้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ของ American Standard ทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สามนะครับ ก็จะอยู่ด้านขวามือตรงข้ามกับ Master Bedroom แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ห้องนอนสามก็จะให้มานะครับ กระทัดรัดลงมาหน่อย มีหน้าต่างให้มาถึงสามบาน เป็นบานกระทุ้งสองบาน แล้วก็บานเลื่อนหนึ่งบาน ห้องน้ำจะอยู่ด้านซ้ายก็จะให้มาเหมือนกันนะครับ อ่างล้างหน้า ชักโครกแล้วก็ shower กระจกก็จะให้มาแบบนี้ก็เสียดายไปหน่อยว่าอาจจะเล็กนิดนึง นะครับความพิเศษของห้องนอนสามเนี่ยก็คือว่าเขามีการทำส่วนเว้าตรงเนี้ยในการดีไซน์เนี่ยก็สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้ ซึ่งทำให้มันมี space ที่พอทำตู้เสื้อผ้าแล้วมันไม่กิน space ของที่อยู่อาศัยที่ห้องนอนสามมันไม่ได้ใหญ่อยู่ละพอมันมีพื้นที่แบบนี้ก็ทำให้ห้องดูมีมิติ แล้วก็จัดวางได้หลากหลายมากขึ้น นะครับยังไงวันนี้ก็ ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราก็เอาบ้านดีๆของ เอ พี มาฝากกันเนาะในส่วนของโครงการเซนโทรพระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาสนใจยังไงก็เข้ามาดูกันได้นะครับ พื้นที่ก็หลังนี้อาจจะเป็นหลังใหญ่มันก็จะมีราคาสูงนิดนึงแต่มันก็จะมีหลังอื่นๆที่เล็กกว่านี้ย่อมเยาวกว่านี้ หลังเนี้ยผมว่าค่อนข้างสวยจริงๆ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการมีบ้านมันมีมิติของครอบครัวแล้วก็อยู่กันได้หลายคนจริงๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา AE Inspector ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากติดตามครั้งหน้าเราไปตรวจที่ไหนเจออะไรดีๆจะเอามาฝาก เราก็จะเอามาฝากแบบนี้กับรายการพาชมของจริงนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ